สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สหการประมูลสาขารังสิตคลองแปดนะครับ เหมือนเช่นเคยครับ เราจะพามาดูรถยนต์เปิดประมูลราคาหลักหมื่นกัน เป็นว่าใครที่กำเงินแสนมาได้รถกลับบ้านแน่นอนครับ วันนี้จะมีรถรุ่นไหนบ้าง ตามมาดูกันครับมาเริ่มที่คันแรกครับกับ Mitsubishi Triton Cab นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เนี่ยมือสองทั่วไปอยู่ที่ประมาณแสนสามนะครับแต่สหการประมูลเปิดประมูลคันนี้ที่ หกหมื่น บาทเท่านั้นครับ เกรดโครงสร้างหลักนะครับก็จะเป็น สอง ดาวนะคะแต่ว่าเครื่องยนต์แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยสามดาว สาม ดาวภายในนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้โทรมแต่ว่าเบาะอาจจะมีเบาะเปื้อนบ้างขาดบ้างนะฮะต้องไปทำเบาะใหม่นะเบาะทำคู่หนึ่งก็ประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะแต่ว่าชุดสีด้านข้างเนี่ยโดยรวมถือว่าสียังดีอยู่นะฮะชุดสีเขายังสวยอยู่นะครับแล้วก็สีฝากระโปรงนะฮะอันนี้ซีดนะซีดเราต้องไปทำสีใหม่นะฮะ แต่ว่าราคาเปิดประมูลเนี่ยแค่ หกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงครับคันนี้ครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง นะครับราคามือสองทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะฮะแต่สหการประมูลเปิดประมูลคันนี้ที่ หกหมื่น บาทเท่านั้นฮะเดี๋ยวมาดูสภาพกัน ชุดสีถือว่าสวยอยู่นะทุกคน สีเนี่ยยังสวยนะครับเกรดโครงสร้างหลักสามดาวนะครับเครื่องยนต์สามดาวเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ก่อนสภาพสวยนะไม่โทรมนะครับทุกคนไม่โทรมเลยนะเวลามีรอยอ่ะเขาจะวงไว้นะทุกคนอันนี้วงไว้นะเขาจะเอาชอล์กวงไว้นะเดี๋ยวดูภายในกันห้องโดยสารสี่ดาวขออภัยด้วยห้องโดยสารสี่ดาวสวยมากแต่ริ้วรอยก็มีรอยขนแมวนะครับรอยขูดขีดตามการใช้งานมีบ้างแต่ถามว่าชุดสีที่มันแตกหลุดเป็นแผ่นเนี่ยไม่มีนะครับอีกคันหนึ่งครับ Toyota Vios ปี สองพันสิบ นะครับราคามือสองทั่วไปเนี่ยอยู่ที่แสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะครับแต่คันนี้เปิดประมูลที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นมาดูกันนะฮะเกรดโครงสร้างเนี่ยสี่ดาวนะครับชุดสีก็ถือว่า มีรอยแตกนี่สีแตกนะอันนี้ทำสีนะใหม่นะครับทำเป็นชิ้นส่วนนะทำเขากันชนหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูภายในภายในสวยนะผมบอกได้เลยว่า Vios Gen สามเนี่ยที่นี่นะครับราคามันจะอยู่เรทนี้เลยนะ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น ไม่เกินนี้นะเปิดประมูลเนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถถูกอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันคันอื่นอีกนะครับมาต่อที่คันนี้ครับ Toyota Yaris ปี สองพันเก้า นะครับราคามือสองทั่วไปอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะฮะไม่ข้ามแสนกลางๆนะแต่ว่า สหการประมูลเปิดประมูลคันนี้ที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นครับเกรดโครงสร้างเนี่ยให้สองดาวนะครับเครื่องยนต์สามดาวแล้วก็ห้องโดยสารสามดาวด้วยกันครับภายในถือว่าโอเคนะไม่โทรมนะเบาะไม่ขาดนะครับแต่คันนี้ได้ไปอย่าลืมนะฮะบวกเงินด้วยนะว่าจะต้องปรับปรุงสภาพตรงไหนบ้างเช่นทำสีนะครับหรือว่าขัดไฟหน้านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ราคาจบประมูลนะครับบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกค่าดำเนินการอีกนะครับเปิดประมูลที่ สี่หมื่น บาทมือสองทั่วไปอยู่ประมาณแสนหนึ่งถึงแสนกลางๆนะคันนี้ต่อไปนะครับ Honda Jazz จี อี นะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันแปด นะครับราคามือสองทั่วไปในอยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับไม่ข้ามแสนกลางๆนะแต่สหการประมูลเปิดประมูลคันนี้ที่ เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นครับ มาดูกันนะฮะชุดสีเนี่ยถือว่าสวยอยู่นะเป็นสีเทานะครับ สีเทาสวยอยู่แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยต้องขัดนะเพราะว่ามันเหลืองแล้วนะครับเกรดโครงสร้างเนี่ยสองดาวนะครับเครื่องยนต์สามดาวแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยสองดาวนะครับห้องโดยสารก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้โทรมนะทุกคนถือว่าดีอยู่นะครับตรงกลางเขาติดจอกลางมาแล้วด้วยนะจอกลางเนี่ยไปติดข้างนอกประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับให้ดูคันนี้นี่เม็ดอาร์คสวยๆทุกคนดูเม็ดอาร์คสวยๆเลยคันนี้ เปิดประมูลที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับถือว่าสวยแล้วรถคันนี้วิ่งไปแล้วทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับชุดสีเนี่ยไม่มีแตก ไม่มีแตกเป็นแผ่นๆนะครับสีหลุดไม่มีนะแต่มันมีรอยขูดขีดตามการใช้งานบ้างนะครับทุกคนแต่โดยรวมนะครับถือว่าสภาพเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ฮะรถยนต์ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยถูกกว่าเวฟครับ กับ Ford Fiesta ครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับราคาเปิดประมูลเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นครับราคามือสองทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งนะครับแต่คันนี้แค่ สองหมื่น บาทครับ เกรดโครงสร้างนะครับสามดาวเครื่องยนต์สามดาวและห้องโดยสารสามดาวครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะเพราะว่าเป็นสามดาวหมดเลยนะชุดสีเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ แล้วเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปที่อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเท่านั้นนะครับชุดสีถือว่ายังสวยอยู่นะครับอาจจะมีรอยขูดบ้างนะแต่ว่าสีเนี่ยยังสีเดิมเลยนะฮะภายในนะครับเบาะไม่ขาดแต่ว่าผมแนะนำว่าทำสปาหน่อยนะฮะอาจจะขัดฟอกนะฮะซักเบาะนะครับของแต่งนะครับเวลาประมูลรถได้นะครับของแต่งมายังไงไปอย่างนั้นนะอันนี้ล้อของแต่งมาท่ออะไรเราไม่แกะออกนะครับไม่ถอดออกเลยนะก็ถือว่าเป็นรถยนต์นะครับที่ราคาเนี่ยถูกพอกับมอเตอร์ไซค์เวฟเลยครับต่อไปครับ Mazda สองนะครับปี สองพันสิบสาม ครับราคามือสองทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณแสนต้นๆนะฮะแต่สหการประมูลเปิดประมูลคันนี้ที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับเกรดโครงสร้างนะครับสองดาวนะครับเครื่องยนต์สามดาวและห้องโดยสารสามดาวครับชุดสีอาจจะมีรอยบ้างนะครับตามสภาพการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่ายังดีอยู่นะเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงแน่นอนดูจากที่หุ้มพวงมาลัยนะครับสวยอยู่นะครับเลขไมล์วิ่งไปแค่แสนเจ็ดเองนะทุกคนกับรถปี สองพันสิบสาม นะถือว่าสวยนะครับสวยเลย ก็เป็นรถถูกอีกคันหนึ่งครับและทั้งหมดนี้ครับคือรถยนต์มือสองราคาเริ่มต้นหลักหมื่นครับหากสนใจนะครับมาพบกันได้ที่สหการประมูลสาขารังสิตคลองแปดครับรอบประมูลทุกวันพุธศุกร์และวันอาทิตย์ครับ
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล